สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญประธานาธิบดีลินคอล์นหนึ่งเซน หนึ่งเก้าแปดหก ส่วนราคาถ้าได้มาจะเขียนใส่ไว้ในบล็อกที่อยู่ท้ายวิดีโอนี้ ส่วนตัวนี้รับชมไปก่อนครับ ส่วนราคาเหรียญนะครับ คลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ครับ จากนั้นก็คลิก STAMP เหรียญพระตรงนี้ครับ จากนั้นก็คลิกที่ เหรียญนะครับ จากนั้นก็คลิกเหรียญต่างประเทศครับ เช่นเหรียญนี้ก็จะมีราคาติดไว้ให้แล้วนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีวิดีโอให้ท่านชม และก็มีราคา ให้ท่านอ่านที่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ซื้อขายกันวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามจุดห้า ดอลลาร์ ค่าส่งฟรี คิดเป็นเงินไทย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ